มาจูเจ้ามื้อนี้มาโจ้ข้าวเลาะบ้าน ข้าวโจ้ฝอจาน นี่เฮามาพร้อมกับแจ่วบอง แจ่วบองบัดนี้สิใส่กระปุกแบบนี้แล้วเด้อถ้าแต่สติกเกอร์เด้อทุกคนเด้อบัดนี้สิมีกระปุกใส่แล้ว อันนี้เป็นแจ่วบองเผ็ดแจ่วบองเสียงขวางเด้อ อันนี้ค่อยหอบเครื่องมายุมาย่างค่อยสิไปย่างขึ้นไปถึงได้นี่ นี่แจ่วของเฮาแจ่วบองเผ็ดแจ่วบองเสียงขวางเด้อนี่เด้อนี่ โอ้ยคือน้ำลายไปเอ้ยต้นจานนี้น้องแจ่วบองอันนี้นะนี่โจเข้าใส่เสียงขวางอืมอืมแซ่บแห้งโจเลาะปานไปอืมสนใจสั่งแจ่วบองทักเข้า WhatsApp เด้อโจฝอจานนวลเซอร์แจ่วบองคักสุดนี่ นี่ฝอจาน อืม อืมแจ่วบอง อืม อืมแซ่บ